วันนี้เราจะมา
ล้มไก่
สู้กับเพื่อนผมนะ สู้กับเพื่อนผมนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะโหดหรือเปล่านะ วันนี้ก็ชนะไป2 เกมแล้วนะ คือชิวๆอ่ะ
โอ้
คือชิวๆอ่ะนะ อย่างงั้น snipe ได้ด้วยนะเพื่อนผม snipe ได้ด้วยนะ พูดหน่อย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 จะได้
เหลือได้สอง
ออกกล้อง
สองสอง
ขอให้ตายในเวลาเร็วๆ
มา ออกมาดิ
แต่ถ้าสองสองจะเจอสไนแบบของจริง อันนี้มันมี
มา เริ่ม เอ้ยนั่นไงเห็นละเห็นละ นายบอกมาดี ตั้งให้บอกมาดี โอ้ยแบบชิวๆสเปซตึงๆ
แล้วกลัวเสียงแม่ง
หัวเราะแล้ว
ไปเสียง
หัวเราะแล้วก็เพื่อนผมหัวเราะละ เพื่อนผมลงหัวเราะละ
เปิดฟังละเปิดให้อย่างเงี้ยไอ้เงี้ยให้อย่างเงี้ยแล้วให้คนดูอ่ะแล้วกลัวเสียงกันเนี่ยของเขาแน่นอน
และในระหว่าง
จบ
เฮ้ย
ที่เรากำลังนั่ง
อย่า
ที่บาร์ก็มีคนมาท้า
เนี่ยแหละเขาโมโห
หนึ่งหนึ่งโอ้โห
เอา เราบอกฟอกเอ้ยเราบอกฟุตลบ
ที่ได้
เนี่ยอาการที่เขาเป็นอย่างเงี้ย
นะครับ มาครับ
ยังไม่ได้ซื้อของอะไรเลย
เดี๋ยวเตอร์ให้2พวงมาก่อนอย่าเพิ่งฆ่านะถ้าฆ่าเตอร์ยิงนะ ถ้าเปิดก่อนแล้วจะยิงนะ
โอเคเกือบ
เอาไหม เอาไหนว่าไม่มีปืนเนี่ยเอาไปอ่ะ
มันไม่
เอากระสุนมาด้วย เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเริ่มนะ ฮะ1 2เริ่ม
First blood.
ใช้สเปซบ้างดิใช้สเปซโกงนะ
สเปซเหรอ ใช้ก็สมัครแอ
ใช้แล้ว
ใช้ skill แล้วเหรอ
ใช้แล้วใช้ skill แล้ว
สมัครหนึ่งสอง
แล้วคุณใจมันก็ไม่รู้สึกอะไรด้วย
ใช่เหรอ
ใช่คุณใจมันก็ไม่รู้สึกอะไรด้วย
คือมันไม่รู้ว่าเป็น skill ของตัวอะไร
ไม่คุณใจมันงงดิ
ไม่เขารู้ตั้งนานแล้ว
ไม่ใช่
มาโหมอ่ะ
ไม่ใช่หรอ
เอาผมสู้กับเพื่อนผมนะ ผมไม่อยากให้มันจบเร็วๆเลยอ่ะงั้นผมจะอ่อนให้สักนิดนึงแล้วกัน เรื่องจริงมากผมไม่อยากจบเร็วๆเดี๋ยวคนดูจะเบื่อ
เบื่อแล้วแหละตอนนี้
เดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะ นี่อยู่หลังเนี่ย เฮ้ย มาผมจะอ่อนให้นิดนึงแล้วกันนะ อ่อนให้นะ โอ้ ทำไมหัวบ้างดิ อ่ะใช้หัวบ้าง มันเอาหัวใส่ไหมล่ะ
มันรู้แล้วแหละว่า
First อ่อนให้ถ้าหนึ่งเกมไม่อยากให้จบเร็ว ดีใจ
แป๊บนึงขอเบา
ได้หีเราใหญ่นะ
แป๊บนึงนะขอเบาเสียง เขาอยู่ห้องนักรับกู
ใจซื้อปืนอะไรก็ให้เตอร์แล้วเหรอ หนึ่งปืนอะซื้ออะไรให้หนึ่งปืนไว้หน่อย ซื้อมา
พูดอันแรกเลยอ่ะอันแรกเลยอ่ะอันแรกเลย
บวกสู้หายไปไหนบวก
เอ้ยเอาปืนดีๆ
เอาหน้าก็
เอารองเท้าขึ้นหน่อย
เอานะทำไมอ่ะ
มาดิ เอามาอย่าเพิ่งยิงนะเตอร์ยังไม่มีปืน ยังไม่เอาจริงอยู่ไหน
เจอ
อยู่ไหนเนี่ยเตอร์เจอละเอามาใจเอาปืนมา
ปืนอะไรก็ได้
ปืนอะไรก็ได้เอามา
ปืนนี้แล้วกัน
หนึ่งหนึ่ง
ได้หลาย
เฮ้ยตั้งให้วอลพร้อมกันนะ
ก็วันนี้คนละมัน
มาหนึ่ง สอง
1 2
เริ่ม
โอ้
ขึ้นมา อ่อนให้อ่อนให้ อ่อนให้ประมาณสี่ เกมนะ
4 ต่อ 4ใช่ไหม
โอเคโอเคแม่ส่งมาละ โอเคสกานะเอ๊ะมัน
เฮ้ย ซื้อไม่ได้ ทำไมซื้อไม่ได้วะ
โอ้ บอกแล้วให้มันจะซื้อให้เนี่ย
เฮ้ยทำไมเตอร์ซื้อไม่ได้อ่ะ
ก็บอกแล้วจะซื้อได้
ใจซื้อสกายให้เตอร์หน่อย เออ
เนี่ยมันซื้อมาได้อ่ะเออซื้อได้ละ
เอา
เอ้า มีข้างของเขา
ซื้อ ก็เก็บใหม่ดิ
เดี๋ยวให้ตังค์ให้
เอาหนึ่ง เห็นผมจะมีไอ้บอไหมมีไอ้บอกี่ลูก
มีแค่หนึ่งลูก
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเติมไปใช้ก็ได้ เอามา อยู่ไหนอยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนอยู่ไหน
อ๋อเปิดไอวอลแป๊บ
อยู่ไหนอยู่ไหน
รอแล้วมันอยู่ไหน
มันบอกว่ามันอยู่ทาง
แกอยู่ไหน
เขาเปิดดูนะ
อยู่ตรงหน้าหอเลย มันอยู่ตรงหน้าหอ
ไม่โห
กระโดดเล่นทำไม
ไม่เห็น
เห็นละ
นั่นไง
ลงมาลงมาดี อย่าลงมาดีอย่าลงมา คลิปแล้วมันลงมา วิ่ง แดงกินไอวอ แดงกิน ว้า
เฮ้ยใจของเขา
เฮ้ยใจมันจะแพ้แล้ว มันจะตายวงเรียบร้อย ร้อยตายวงเฉย
โอ้ตาไอเตอร์ถึง5แล้วจะต้องอ่อนให้เขา5ตา
อะไร
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวอ่อนให้สี่นะ
เมื่อกี้ก็ถือว่าอ่อนแล้วนะ
เอา
แต่มึงใจตายวงอ่ะ
เอา มันเป็นไรวะ
เหมือนกันเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
เวลาจะซื้อแม่งมันออกอ่ะ
ใช่ใช่เป็นเหมือนกัน
ใช่
แต่คนถ่ายคลิปมันก็จะรวมนิดนึง
ไม่เคยเป็น
คลิปแล้วโอ้ ได้อัดคลิปใหม่แย่ ได้ ลืมเบาเสียงเกม โอ้ my god มันต้องได้ยิงโห ลืมเบาเสียงเกม คลิปแล้ว ลืมเบาเสียงเกม เปิดเสียงซะสุดเลย อยู่ไหนอยู่ไหน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
อืม
<laughs> มันอยู่หลังคาขนาดนั้นใครยิงโดน
โอ๊ยโอ๊ย เอา
เมื่อกี้ไม่รู้ตัวเลยนะยิงหัว <laughs> อย่าโดนยิงเหรอ อ๋อลืม
ดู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 
เฮ้ยอย่าออกเกมดี
ออกเกมจะเสียความดีแน่นอนเวลาเล่น4v4 จะอันดับอะ เสียความดีเล่นไม่ได้
เมื่อกี้ยิงหัวเฉยเลย
ตายโยนะกุ
จะซื้อไอ้วัว
วาโนปานาจิ
เอา โอ้กว่าจะซื้อได้
มันกระโดดมันกระโดดอยู่มันกระโดดอยู่มันกระโดดอยู่
อือหือเห็นแล้วอยู่ไหน
เจอละเจอละเจอละ
ไหนอยู่ไหน
บาชิกิจิเตมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงอะไรเนี่ยฮะ
ยิงมันบอดอ่ะ
ยังอยู่ เตอร์ลืมเอาเสียง
ใช่เมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันอาจจะดูก่อนเดเตอร์ดูก่อนว่าวิดีโอเตอร์มันได้หรือเปล่าถ้ามันไม่ได้เดี๋ยวจะ ไม่ลงนะ
แน่นอนรู้เลยว่ามันอยู่ไหน มันกำลังปีนยางขึ้นมาหา ดิ่งดิ่งยางมาหา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะครับ
เอาไอ้วอ
อ่อน
ไม่เป็นนะ ผมไม่ได้เป็นนะ
อากาศ ซื้อแม็ก
มา อ่อนให้ละ อ่อนให้สุดละ
ฮะ
ก็จะเน้นยิงหัว
โอ้โหตายแน่นอน 100% 99% ก็คือไม่รอด ส่วนอีก 1% ก็เข้ากับรอด
ใช่เหรอคะ
ใจดูปืนเตอร์
แม็กคู่
ไม่ใช่ ใช้ปืนนี้
อะไร
เนี่ย
อ๋ออีเสิร์ตเหรอ
เนี่ยบัจจี้ซื้อปืนกากเลยเนี่ย
โอ้โห แล้วให้มันใช้ปืนโหด คืออ่อนให้มัน
จะใช้ปืนนี้ยิงหัว
มันอยู่ข้างหลังหรือเปล่านั่นไง
เฮ้ยเดี๋ยวรีบจบเร็วๆดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาคลิปเตอร์ รีบจบเร็วๆดีกว่า อยู่ไหนกันจ๊ะ อยู่ไหน
อยู่ในวง
อยู่
อยู่ในวงไงจะบ้าเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เก็บอยู่
บอกจุดมาหน่อย
มันอยู่ในนั่นอะ
ไม่มีเลย
ไม่ใช่
มันวิ่งตลอดเวลาแปลว่ามันวิ่งเล่นแถวนี้
ไม่มันอยู่ในนู่นน่ะตรงนู่นน่ะมันอยู่ตรงนู้นมันแอบอยู่
ใช่เหรอ
จริง
เดี๋ยวมันจะเสียเวลาคลิป
นั่นไงเห็นละ
เดี๋ยวมันจะเสียเวลาคลิป ใจได้ เรื่องสิ
เอ็กปะเนี่ยตะเกียเอ็กเปล่าเอ็กเปล่า
ไม่ เมื่อตกใจจริง เขาตกใจอะ
ตกใจทำไมว่าแค่เขายิงเฉยๆ
โอเคได้ละเนี่ย
สงสัยมันโผล่มาเหมือนผีหรือเปล่า
มาเลยเจอเตอร์ จะใช้ปืนโหดละ เฮ้ยเร็วๆดิเวลามันเสีย เดี๋ยวมันจะลงคลิปไม่ได้
จบจบไป
จบไปดิจบไป รีบๆจบ
จบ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 
ให้โดนเขาหน่อย ไหน เห็นแล้ว
ลักซิยอเตอร์ ลงไปข้างล่าง
หืม
อยู่แค่สามคนเหมือนเดิมนะครับ
เฮ้ย ออกมาหน่อย
อยู่ข้างล่างอ่ะก็บอกแล้วไง
นั่นโอ้โหโอ้โห พลังอะไรเนี่ยปลาไอ้วอลแล้วนอนจะบ้า
อยู่ไหน เรียบร้อย เรียบร้อย
มึงจับกี้ต่ำ
บูย่าโชว์ ใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะ
โอ้ยกด